สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 12 ราศีประจำวันพุธที่ 23 กันยายน 2563 นะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษ ราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ แม่หมอถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะสำหรับคุณวันนี้คุณเองก็ทุ่มเทในระดับหนึ่งนะแต่อาจจะเน้นไปที่เรื่องของ การหาข้อมูลนะคะ การเคลียร์ปัญหาเก่าๆ หรือการทบทวนแผนงานมากกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นการศึกษาหาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ มีปัญหาอะไรผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยอยู่นะคะ วันนี้ถือว่าราบรื่นในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นว่าอันนั้นก็สำเร็จ อันนี้ก็เป็นข่าวดีอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะ ส่วนการเงินยังประคับประคองได้นะคะ รายรับรายจ่ายก็มีความสมดุล มีความลงตัวพอสมควรนะคะ จัดการได้ค่อนข้างดี ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ ถึงแม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเยอะกว่าปกติ แต่สำหรับชาวราศีเมษเองคุณสามารถที่จะควบคุมได้ มีรายจ่ายก็ หามาจ่ายได้ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ความรักเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ ในส่วนของคนโสดนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีเรื่องไม่สบายใจ วุ่นวายใจ แล้วก็ ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ คุณเองอาจจะวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆ หรืออยู่ในสถานการณ์เหมือนกับว่าแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับใครบางคน แล้วก็ได้แต่ตามเข้าไปนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ ส่วนคนมีแฟน ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องความรู้สึกนะ อาจจะแฟนทำงานเยอะไปนะ ไม่ค่อยเอาใจใส่เรา ความสัมพันธ์มันก็เลยทำ ไม่ไปไหนมาไหนนะ ชาวราศีเมษเองวันนี้จะน้อยอกน้อยใจนะคะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะรอคอยนะ เมื่อไหร่จะดีขึ้น เมื่อไหร่จะพัฒนา <coughs> เมื่อไหร่ปัญหาจะหมดไป เมื่อไหร่เขาจะดูแลเราดีกว่านี้ อะไรประมาณนี้ น้อยอกน้อยใจนะคะ ก็ต้องประคองอารมณ์ตัวเองเนาะ <laughs> มาดูราศีพฤษภ ในเรื่องการงานราศีพฤษภวันนี้ต้องระมัดระวัง <coughs> ขออภัยค่ะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความขัดแย้งนะคะ ในที่ทำงาน ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็อาจจะพลอยทำให้มีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่น มีปัญหาในการทำงานเป็นทีมนะคะ ความร่วมมือจากคนรอบข้างนะ เพราะความคิดเห็นแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็พยายามประคับประคองนะคะ อารมณ์อร่วยได้ก็ทำเลยนะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะคะ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าดี ช่องทางใหม่ๆในการทำเงิน ช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆ ถึงจะได้เงินได้ทองมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันการเงินของคุณนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ความรักก็ดี คือวันนี้นอกจากเรื่องงานแล้วทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ความรักก็ดี คนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภ วันนี้ต้องบอกว่า ดูดีสุดๆเลย คุณจะเจอคนถูกใจ มีโอกาสที่จะพูดจะคุยและมีโอกาสจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ วันนี้ฟินมาก คนมีแฟนก็เช่นเดียวกัน มีปัญหามาก่อนหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ <coughs> วันนี้มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกดี มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราศีเมถุน ราศีเมถุนวันนี้นะคะ การงานมีหลายเรื่องให้คุณต้องจัดการ มีปัญหาให้ต้องแก้ไข อาจจะไม่ได้ราบรื่นนัก แต่ก็ไม่ถือกับว่า <coughs> ไม่ถึงกับทำให้เดือดร้อน ต้องสู้ต้องลุยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม อาจจะมีแบบใช้ทริคหรือมีการพลิกแพลงรับมือกับสถานการณ์ด้วยไหวพริบปฏิภาณหน่อย แต่ว่าก็ อย่าให้มันก่อปัญหาให้เราภายหลัง <laughs> นะคะ แต่ว่าจัดการได้ค่ะ การเงินยังพอมีปัญหาอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะคะ เรื่องของการซ่อมแซมหรือซ่อมบำรุงนะรถลา ยานพาหนะของเรานะคะ ก็ต้องจ่ายกันไปเนาะนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องอื่นๆ แต่ว่าก็ยังสามารถจัดการได้อยู่นะ ความรักคนโสดนะคะ วันนี้น่าจะได้ข่าวคราวคนแฟนเก่า คนเก่า หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราเอง อยู่ดีๆก็นึกถึงขึ้นมานะคะ อยู่ดีนึกถึงแฟนเก่า <coughs> แต่ว่านึกถึงในทิศทางที่ดีนะคะ ที่มีความสุขความทรงจำดีๆเก่าๆเนาะ บางคนอาจจะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากเราเยอะๆ เข้ามาพูดเข้ามาคุยเราก็รู้สึกดี นะ ทีนี้ในส่วนของคนมีแฟน วันนี้ถือว่าก็รักกันดี ดูแลเอาใจใส่กันดีนะคะ อาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไร มีของขวัญของฝากนะคะ ทำให้รู้สึกว่าชื่นใจ มีความสุขค่ะ วันนี้ชาวราศีเมถุน ราศีกรกฎ ในเรื่องของการงานอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆในวันนี้นะคะ <coughs> แต่ว่าในเรื่องของความคืบหน้าอาจจะไม่ได้โดดเด่นนัก มันเหมือนกับว่าพอเราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง มันต้องใช้เวลาในการ เรียนรู้ ใช้เวลาในการพัฒนา ใช้เวลาในการที่จะ ขยับต่อไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าตัวคุณเองวันนี้กระตือรือร้นมาก แล้วก็เอาใจเขาเรียกว่าอะไรอะสนุกอะ สนุกกับงานที่ทำสนุกกับสิ่งที่ทำนะคะยังสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆโดยรวมแล้วนะคะวันนี้งานก็ดีในระดับหนึ่งนะคะและมันจะคืบหน้าต่อไปด้วยถ้าเราเอาจริงเอาจังให้มากนะ การเงินมีปัญหาหน่อยค่ะการเงินรู้สึกว่า เจอสภาวะหยุดนิ่งหยุดชะงักสภาวะล่าช้าเราต้องควบคุมค่าใช้จ่ายตัวเองให้ดีนะคะใช้พอประมาณใช้เท่าที่จำเป็นนะต่อให้คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้คุณมีเงินในกระเป๋าเยอะนะอันนั้นก็อยากใช้อันนี้ก็อยากใช้ต้องรัดเข็มขัดไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้เพราะว่า อนาคตมันยังไม่แน่นอนมันจะมีความล่าช้าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะวางแผนการเงินให้รัดกุมขึ้นวางแผนใหม่เลยก็ได้นะ ในส่วนความรัก <coughs> คนโสดมีปัญหาในการ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคุณอาจจะมีคนมาคุยแต่เราไม่กล้าจะรับแบบว่าไมตรีจากเขาหรือไม่กล้าตัดสินใจคบจริงๆจังๆอาจจะด้วยปัญหาบางอย่างในใจเรานะคะก็ ดูกันไปเรื่อยๆก็ได้ รอจนทุกอย่างเคลียร์ชัดเจนเราถึงตอบรับก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆเนาะ คนมีแฟนนะคะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณวันนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะเช่น มีปัญหากันมาเล็กๆน้อยๆวันนี้ต้องตัดสินใจเคลียร์มีเรื่องคาใจมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องที่มันอยู่ในใจเราที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าวันนี้คงต้องเคลียร์แล้วล่ะเคลียร์ได้นะคะวันนี้คุณจะได้รับความชัดเจนที่คุณต้องการนะคะ ชาวราศีสิงห์2ดาบนะคะไพ่เดท แล้วก็10ไม้ ราศีสิงห์ในเรื่องของการงานวันนี้น่าจะเจอปัญหาเล็กน้อยนะคะปัญหาในเรื่องเอกสารสัญญาปัญหาในเรื่องของ การพูดคุยสื่อสารการติดต่อประสานงานอะไรอาจจะมีติดติดขัดขัดหรือมีการสื่อสารที่ ติดขัดหรือไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแต่มันเป็นปัญหาเล็กน้อยแค่เราเพิ่มความละเอียดรอบคอบลงในทุกกระบวนการการทำงานของเราทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินมีกดดันบ้างมีไม่สบายใจมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้นะคะก็ต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะขอใช้คำว่าไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะอาจจะมีรายจ่ายที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะจ่ายนะก็ทำให้กดดันพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ วางแผนสำรองเอาไว้ ในส่วนของความรักคนโสดเหนื่อยค่ะ นะไม่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์คุณเองคุณทำงานเยอะคุณมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่สนใจงานนะคะ ส่วนคนมีแฟนวันนี้ก็ทำงานวนไปเลยทั้งเราทั้งแฟนเราดังนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องทำคือประคองความสัมพันธ์แฟนทักมาเราต้องตอบกลับไปโดยเร็วที่สุดถึงแม้เราจะรู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเราต้องตอบเพราะว่าเราจะไม่มีเวลามาคุยหรือมาอธิบายอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นต้องประคองความสัมพันธ์ให้ดี ไม่ใช่ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาก่อนหน้า แบบทะเลาะเบาะแว้งกันมา มีปากเสียง เอ๊ะวันนี้อยากปรับความเข้าใจกัน วันนี้ยังไม่ใช่วันเหมาะเท่าไหร่นะคะ ประคองไปก่อนดีกว่านะคะ ราศีกันย์ค่ะ ขออภัยค่ะ The Lovers 7 ไม้นะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญ สำหรับราศีกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณเองทำอะไรก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือคอยแบบว่าประคับประคอง มันเหมือนกับไม่ว่ามีปัญหาคนนั้นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยนู่นนี่นั่น เป็นที่รักของคนรอบข้าง แล้วก็ชาวราศีกันหลายๆท่านนะคะ อาจจะเจอสภาวะที่แบบว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับโอกาสใหม่ๆ มีจังหวะใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เรื่องงานเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะทำดีไหมนะ ฉันจะรับโอกาสนี้ดีไหม ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลให้มากกว่าความรู้สึก เพราะคุณมีแนวโน้มว่าจะตัดสินใจตามความรักความชอบของเรา ซึ่งไม่รู้ดิ ในเรื่องของการงานมันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ ก็พิจารณาดีๆเนาะ ใช้เหตุผลร่วมด้วยนะคะ การเงินยังมีปัญหาอยู่ไม่ค่อย <coughs> ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอย่ายอมแพ้เนาะ เราก็ต้องอดทนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป ถ้าไม่ท้อนะ คุณเอาตัวรอดได้แน่นอน ติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ แม่หมอต้องจิบยาแก้ไออยู่เป็นระยะ คือในส่วนของ ความรัก คนโสดก็จะ นิ่งๆอะค่ะคุณเองคุณทำงานเยอะ แล้วคุณทุ่มเทในเรื่องของการงานการเงินเหมือนกับว่าเราอยากสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองซะก่อน เมื่อเรามีความมั่นคงเราถึงจะโฟกัสในเรื่องความรัก หรือมันอาจจะเป็นนิสัยคุณก็ได้นะคะ เราค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆเอื่อยๆ ดังนั้นวันนี้ความรักไม่พัฒนานะคะ คือไม่มีความก้าวหน้า ส่วนคนมีแฟนนี่ต้องระวัง คือบางทีคบกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิม <coughs> ความสัมพันธ์จะค่อนข้างที่จะจืดชืดนะคะ พอความสัมพันธ์จืดชืดมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะดูไม่ไปไหนมาไหน แล้วก็ ไม่คืบหน้า มันจะน่าเบื่อ มันจะเป็นอะไรที่บางทีเราไม่เบื่อ แต่ว่าเผื่อแฟนเราเบื่อจะทำยังไงนะคะ อันนี้พิจารณาไว้เนาะ ราศีตุลค่ะ ราศีตุลในเรื่องของการงานวันนี้ก็นิ่งๆนะ มีปัญหามาให้ต้องจัดการอยู่เรื่อยๆ ไม่ราบรื่น แต่ก็ อาจจะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเด็ดขาดบ้างนะคะ ต้องเคลียร์ต้องสะสางเรียกได้ว่าเครียดเล็กน้อย แต่ว่าจัดการได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ บางท่านที่มีปัญหาที่ กับเจ้านายผู้หญิงนะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากหรอกเขาไม่ได้มาจับผิดอะไรเรามากมายนะแค่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ จริงๆเขาคอยช่วยเราอยู่นะ ในส่วนการเงินวันนี้ดูแลการเงินได้ดีมากนะคะ รัดเข็มขัดดีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบ ดูมันเป็นไปตามแผนการที่คุณวางไว้อะค่ะ <laughs> นะจัดการได้ดีหมดเลย ความรักคนโสดนะคะ มีคนคุยเนาะ มีคนอยากรู้จักคุณเองคุณก็พูดคุยกับคนนู้นคนนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกแบบว้าวเลยนะ คุณก็คุยไปเรื่อยๆตามมารยาทนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าเนาะ คนมีแฟนนะคะ ต้องเน้นที่ การให้การรับที่เท่าเทียมกัน นะคะ เราต้องดูแลแฟนเราเท่ากับที่เขาดูแลเรา ส่วนแฟนเราถ้าเขาดูแลเราน้อยนะคะ เราอาจจะต้องพยายามที่จะ สื่อสารหรือ แสดงออกให้เขารู้ว่าเธอต้องดูแลฉันบ้างนะ ฉันเริ่มน้อยใจแล้วนะ ประมาณนี้อะไรเนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ ราศีพิจิก 2ถ้วย โอเค <coughs> สำหรับราศีพิจิกวันนี้ดีทุกเรื่องนะคะ การงานก็ดีราบรื่นกับเพื่อนร่วมงานก็ดี คุณทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีคนคอยให้คำแนะนำนะคะ เรียกได้ว่ามีเพื่อนคู่คิดเลยทีเดียวนะ สบายใจค่ะวันนี้ <coughs> การเงินก็ยังไปในทิศทางที่ดี คือบางทีพอผลงานเราดี งานเราราบรื่น เงินก็พลอยราบรื่นไปด้วย ดังนี้สบายๆค่ะวันนี้ ความรักคนโสดเนี่ยดีมาก มีการเริ่มต้นใหม่ๆ บางท่านกับคนที่คุณคุยมาก่อนหน้านี้ วันนี้อาจจะได้พบ นัดพบนัดเจอนัดกินข้าวอะไรกันนะคะ มีกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะเสริมสร้างทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาได้ มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนได้นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ววันนี้ดีมาก ได้พูดคุยกัน มีความสุขใช้เวลาร่วมกัน อาจจะมีการนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะ ก็กระชับความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ ความสุขทุกอย่างวันนี้ ราศีธนูค่ะ การงานราศีธนูวันนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการวางแผนพัฒนางาน วางแผนที่จะทำอะไรเพิ่มเติม วางแผนในการที่จะ <coughs> สร้างความมั่นคงให้มากขึ้นในงานของคุณนะคะ ไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากแล้วนะ แต่ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่เดือดร้อน ไม่มีปัญหาค่ะวันนี้ การเงินน่ะปัญหาที่มีมาโดยตลอดใกล้จะดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีความหวังไว้เสมอนะคะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ที่จะทำเงินทำทองได้เข้ามาในชีวิตคุณในวันนี้ เพราะฉะนั้นตอบรับโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ เตรียมใจไว้เลยนะ ความรักคนโสด มันเหมือนคุณมีความ รู้สึกดีๆกับใครบางคนอยู่อาจจะเป็นคนเก่าหรือใครบางคนซึ่งวันนี้ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดมันเหมือนกับว่าอยากคุยกับเขาก็ไม่ได้คุยหรือบางทีได้คุยแล้วก็ ผลตอบรับการคุยไม่โอเคเท่าไหร่ทำให้คุณ <coughs> หงุดหงิดพอสมควร ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่โดยรวมเป็นลบมากกว่าบวกเนาะ ส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังอาการแบบงอนเอาแต่ใจ นะคะ น้อยใจก็ไม่อยู่นิ่งๆน้อยใจก็พูดก็ประชดประชันกันนะคะอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆได้เพราะฉะนั้นก็ ปล่อยวางนะคะไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทั้งหมดนะวันนี้ทำให้คุณหงุดหงิดพอสมควรนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะด้วยนะคะ ราศีมังกร วันนี้มองว่าการงานของคุณราบรื่นนะคะแต่ว่าอารมณ์จะมีปัญหาหน่อยบางทีเราจะอารมณ์แบบอ่อนไหวมากกว่าปกติวันนี้ไม่ว่ามีอะไรปัญหาอะไรมากระทบหรือคนนู้นพูดอะไรอะไรประมาณเนี้ยกับเพื่อนร่วมงานกับบรรยากาศมีการ มีอะไรบางอย่างมากระทบแล้วเรารู้ความรู้สึกเราจะไปไวนะคะอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนบ้างนะคะต้องควบคุมให้ดีอย่าให้มีปัญหากับคนรอบข้างนะแต่ตัวคุณเองถ้าด้วยตัวงานของคุณอะไม่มีอะไรแบบที่จัดการไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายทุกอย่างราบรื่นในส่วนของคุณนะคะ การเงินเนี่ยมีแต่เรื่องอยากได้มีแต่เรื่องอยากจ่ายนะคือเรียกได้ว่าหงุดหงิดฉันก็อยากจะช็อปอะนะแก้เซ็งแก้เบื่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็รายจ่ายอาจจะเยอะหน่อยควบคุมให้ดีด้วยนะคะ ความรักก็ดี คนโสดมองว่า มีคนคุยแล้วก็วันนี้ สดชื่นมีความสุขฟินได้คุยกับคนนู้นคนนี้บางทีคุยหลายคนแล้วก็มีแต่คนที่คุยแล้วก็ถูกใจคุณทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องดูกันไปในอนาคตว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่า ส่วนคนมีแฟนอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจมีเรื่องงอนกันบ้างนะคะใครบางคนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เอาแต่ใจ <laughs> อยากให้แบบว่า บางทีก็งอนๆให้แฟนง้อเราอยากได้รับความสนใจบ้างประมาณนี้เรียกร้องความสนใจก็ให้พอดีพอดีนะคะแต่โดยรวมก็มีความสุขดีค่ะ ราศีกุม ในเรื่องของการงานนะคะวันนี้ มีปัญหานะคะมีปัญหาที่ทำให้ชาวราศีกุม ไม่ได้ดั่งใจนะคะรู้สึกแบบผิดหวังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้ต้องยอมรับว่า พอเครียดพอสมควร เพราะฉะนั้นฝากชาวราศีกุมวันนี้คุณต้องนิ่ง นิ่ง เข้มแข็ง แล้วก็พยายามทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ต้องอดทนแล้วก็สู้ต่อไป การเงินรายจ่ายนะคะ มันมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องเครียดพอสมควร เพราะฉะนั้นเตรียมแผน 1 แผน 2 สำรองเอาไว้เลยนะคะ ไม่สบายใจแน่นอน มีเรื่องต้องกังวล และมีเรื่องต้องจัดการด้วย ความรักคนโสด <coughs> ยังไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ สนใจงาน สนใจเรื่องอื่น คือเรื่องงานเรื่องเงินคุณมีปัญหาไงวันนี้ คุณก็เลยต้องไปจัดการเรื่องอื่น ความรักไม่สน ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องอื่นดึงความสนใจคุณไปหมด ดังนั้นกับแฟนอาจจะเรื่อยๆเอื่อยๆไปบ้างก็พอประคองได้อยู่ค่ะ ราศีมีน วันนี้ราศีมีนการงานนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ก็จะมีแบบ <coughs> ขอไปค่ะ มีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างนะคะ ก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามประคับประคองทำงานในหน้าที่ตัวเองให้เสร็จเรียบร้อย บรรยากาศในการทำงานหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้าย มันเป็นกับอารมณ์เราอะค่ะเนาะ มันเป็นกับอารมณ์เป็นความรู้สึกเรามากกว่านะคะ อดีตที่ผ่านมาปล่อยมันไปนะ มองไปอนาคตข้างหน้าดีกว่า การเงินยังพอประคองได้นะคะ เงินมาจากการทำงาน คุณเองคุณขยัน ขันแข็งในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเงินวันนี้ไม่มีปัญหา <coughs> ความรักจะนิ่งๆ คนโสด ความรักไม่คืบหน้า ไม่ว่าจะชอบใครหรือไม่ชอบใคร หลายๆท่านนะคะ ยังเป็นช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเอง พักฟื้นอยู่ <laughs> พักฟื้นสมอง พักฟื้นความรู้สึกนะคะ ก็อยู่นิ่งๆเนาะส่วนคนมีแฟนนะ ถ้าคุณมีปัญหามาก่อนหน้าวันนี้ก็ต้องอยู่กับตัวเองนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะเหมาะในการพูดคุย บางทีอยากคุยกับแฟนอาจแฟนทำเฉยๆ ไม่พูดไม่คุยโดนบล็อกอะไรไป ก็ต้องรอจังหวะก่อนนะคะ วันนี้มันไม่ใช่จังหวะดีในการที่จะไปทำอะไรที่ให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้านะคะ ค่อนข้างตัวใครตัวมันนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็นิ่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคาดคั้นอะไรกับแฟนมาก บางทีถ้าไม่ได้คุยกันก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนนะคะ ก็ถือโอกาสเงียบๆใช้เวลาชาร์จแบตของเราไปนะคะ พักกายพักใจพักสมองเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ ขออภัยการที่แบบว่ามีไอมีอะไรขัดจังหวะบ้าง มีตะกุกตะกักบ้าง เพราะแม่หมอต้องจิบยาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ ให้กำลังใจกันด้วย แม่หมอให้กำลังใจคุณ คุณให้กำลังใจแม่หมอนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ